ขอหวยแห่ซื้อเลขสรพงษ์ชาตรีหวังรับโชคงวด สิบหก พฤศจิกายนนี้ ภายหลังการจากไปของพระเอกตลอดกาลสรพงษ์ชาตรีที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด ขณะเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เสียชีวิตเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา สิริรวมอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ท่ามกลางความเสียใจของวงการบันเทิง ในวันนี้ได้มีการพระราชทานเพลิงศพสรพงษ์ชาตรีเวลา สิบแปด นาฬิกา โดยมูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีเมตตาบารมี อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สรพงษ์ชาตรีเกิดวันที่ แปด ธันวาคม สองสี่เก้าสาม เสียชีวิตวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบห้าจุดห้าหนึ่ง นาฬิกา อายุ เจ็ดสิบสาม ปี พระราชทานเพลิงศพวันที่ หก พฤศจิกายน หกห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา ส่วนเลขที่คอหวยหาซื้อกันคือ ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ เจ็ดสาม เก้าสาม สี่เก้าสาม เป็นต้นหวังรับโชค วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณสรพงษ์ชาตรีด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก เดลินิวส์